สวัสดีครับ วันนี้แมนมีที่ดินราคาหลักหมื่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับ และที่ดินแปลงนี้ยังใกล้วัดบ้านไร่นะครับ เพียงแค่ สาม กิโลเมตรครับ ถ้าหากท่านใดที่สนใจครับที่นาราคาหลักหมื่น เตรียมพบกับที่ดินแปลงนี้ได้เลยครับ และที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโคราช number สามร้อยสามสิบห้า ครับ เป็นที่นาราคาหลักหมื่นใกล้วัดบ้านไร่เพียงแค่ สาม กิโลเมตรครับ ทางเข้าของที่ดินแปลงนี้จะลงจากถนนลาดยางหมายเลข สองสองหนึ่งเจ็ด คือถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ ทางเข้าจะเข้าเยื้องๆกับวัดบ้านไร่ครับผมวัดบ้านไร่ก็จะเป็นวัดชื่อดังเลยนะครับ อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาครับ ส่วนทางเข้าตรงนี้จะเป็นถนนลูกรังนะครับ เข้าจากถนนลาดยางประมาณ สาม กิโลเมตรครับผมจนถึงด้านหน้าที่ดินครับ เดี๋ยวไปรับชมการเดินทางเลยนะครับ ส่วนการเดินทางแมนจะเริ่มการเดินทางเป็นระยะสั้นนะครับ แมนจะเริ่มจากจุดหลักครับ บริเวณถนนหมายเลข สองสองหนึ่งเจ็ด ตรงบริเวณหน้าวัดบ้านไร่ครับผม และแมนก็จะพาเลี้ยวทางซ้ายนะครับ เข้ามาบริเวณที่ดินแปลงนี้ครับ ประมาณ สาม กิโลเมตรครับ และตรงนี้จะเป็นหน้าที่ดินแปลงนี้แล้วครับ ถนนด้านหน้าจะเป็นถนนลูกรังสาธารณประโยชน์นะครับ ถนนกว้างทั้งหมด ห้า เมตรนะครับ เดี๋ยวไปรับชมด้านในที่ดินกันต่อเลยครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นที่นาครับผมเจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อไร่ครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สิบห้า ไร่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางวาครับ ที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ทิศเหนือกว้าง แปดสิบสาม เมตร ติดถนนลูกรัง ทิศใต้กว้าง เก้าสิบสาม เมตร ทิศตะวันออกกว้าง สามร้อยสอง เมตร ทิศตะวันตกกว้าง สองร้อยเจ็ดสิบแปด เมตรครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าที่ดินครับผมด้านหน้าที่ดินบริเวณด้านหน้าเจ้าของที่ได้ถมที่ไว้แล้วนะครับ ได้ถมที่ไว้ประมาณหนึ่งไร่นะครับผม บริเวณด้านหน้าตรงรถจอดนะครับ ที่ดินจะเสมอกับถนนพอดีครับ นอกนั้นส่วนนั้นก็จะเป็นที่นาครับ และที่ดินแปลงนี้จะมีบ่อน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่หนึ่งลูกครับ บ่อน้ำมีขนาดหนึ่งไร่นะครับ ผมอยู่ตรงกลางที่ดินพอดีครับบ่อน้ำจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมโดยรวมที่ดินแปลงนี้ก็จะสวยมากๆเลยครับ และที่ดินแปลงนี้ก็ราคาถูกมากๆด้วยครับ และถ้าหากท่านใดครับที่ได้มาชมที่ดินแปลงนี้ครับ ได้มายืนอยู่หน้าที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะสังเกตเห็นวัดบ้านไร่เลยนะครับ ผมที่แมนได้พามาเมื่อสักครู่นะครับ ยืนจากที่ดินตรงนี้ครับ สาม กิโลเราจะมองเห็นวัดบ้านไร่เลยครับ เดี๋ยวแมนจะพาไปชมแปลงที่นาด้านในนะครับผมลักษณะดินของแปลงนี้ครับดินดีครับสามารถปลูกข้าวปลูกผลผลิตได้ทั้งปีเลยนะครับผมที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่นาครับทำนาได้ปีละหนึ่งครั้งนะครับ เหตุผลที่ทำนาได้ปีละหนึ่งครั้งนะครับเนื่องจากบริเวณแถวนี้ครับไม่มีธารน้ำนะครับหรือว่าคลองน้ำครับผมทำนาต้องใช้น้ำนะครับที่นาแปลงนี้จึงรอน้ำฝนครับน้ำฝนจะตกปีละหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนบริเวณบ่อน้ำด้านในครับบ่อน้ำด้านในก็สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้นะครับใช้ประโยชน์ได้นะครับแต่ว่าจะเอามาปลูกข้าวต่อนี่ก็คือน้ำไม่เพียงพอนะครับผมที่จะมาปลูกข้าวรอบสองครับ เนื่องด้วยคนแถวนี้นะครับเขาก็ถนัดที่จะทำปีละครั้งกันอยู่แล้วนะครับ และถ้าหากท่านใดครับที่ชื่นชอบที่ดินแปลงนี้สนใจที่ดินแปลงนี้อยากซื้อที่ดินแปลงนี้ไว้เก็บหรือว่าจะซื้อไว้ทำโคกไร่หนองนาครับก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงครับทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ สถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้ครับสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ใกล้ที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่บนถนนหมายเลขสองสองหนึ่งเจ็ดเลยนะครับเป็นถนนที่เราเลี้ยวเข้ามานะครับถนนตรงบริเวณทางเข้าวัดครับ ส่วนตรงบริเวณนั้นก็จะมีวัดบ้านไร่โรงเรียนบ้านไร่นะครับก็จะเป็นรีสอร์ทสวนปางรีสอร์ทบุญรอดนะครับแล้วก็จะเป็นร้านค้าขายของชำร้านค้าวัสดุต่างๆครับห่างจากที่ดินเพียงแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นครับหรือว่าถ้าหากท่านใดที่อยากไปตัวอำเภอด่านขุนทดครับบริเวณตัวอำเภอด่านขุนทดแมนก็จะให้ชมนะครับ ส่วนตัวอำเภอด่านขุนทดก็จะมีหลากหลายเลยนะครับมีครบวงจรทุกอย่างเลยครับที่แมนได้ให้ชมนะครับตรงบริเวณนี้จะเป็นใจกลางของตัวอำเภอด่านขุนทดเลยครับ ส่วนบริเวณโลตัสบิ๊กซีโกลบอลเฮาส์นะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งครับก็อยู่ในตัวอำเภอด่านขุนทดเหมือนกันนะครับ ช่วงตรงบริเวณนี้ช่วงที่แมนถ่ายทำครับส่วนมากก็จะเป็นสถานที่ราชการนะครับแล้วก็จะเป็นโรงพยาบาลด่านขุนทดหรือว่าจะเป็นธนาคารต่างๆครับแล้วก็จะเป็นจำพวกร้านทองร้านอาหารร้านขายเสื้อผ้าหรือว่าร้านอุปกรณ์ก่อสร้างร้านขายของต่างๆครับผมเดี๋ยวไปรับชมที่ดินกันต่อดีกว่าครับ เดี๋ยวแมนจะพาท่านผู้ชมรับชมบ่อน้ำตรงบริเวณตรงกลางที่ดินนะครับผม ตรงบริเวณนี้จะเป็นบ่อสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับที่สวยมากแล้วก็สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ทั้งปีเลยนะครับ ถ้าจะซื้อทำโคกไร่หนองนาหรือว่าไว้ปลูกต้นไม้ครับผมหรือว่าปลูกผลไม้ก็ดีนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ บริเวณน้ำตรงนี้ครับที่อยู่บริเวณกลางที่ดินเราสามารถดึงออกมารดต้นไม้ที่เราปลูกได้นะครับผมหรือว่าจะซื้อเก็บไว้ครับ เพราะว่าที่ดินราคาถูกจะออกมาไม่ค่อยบ่อยนะครับ แล้วก็ที่ดินราคาถูกส่วนมากจะหายากด้วยครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากตัวอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ ห่างจากกรุงเทพมหานคร สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลพันชนะ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ และตรงบริเวณนี้คือภาพมุมสูงครับ แมนจะเริ่มถ่ายตั้งแต่ด้านหลังไล่ไปด้านหน้าถนนนะครับผม ภาพมุมสูงก็จะทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดเจนขึ้นครับ ว่ารูปร่างที่ดินเป็นลักษณะไหนนะครับ บ่อน้ำจะอยู่ตรงกลางพอดีเลยครับ และสำหรับคลิปนี้แมนคงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ